กัมมังวาจากัมมังปฏิทินาปทา ทินานิกัตตวานะ ละพันตา
ลำดับต่อไป กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระพระคุณพระครูสุทธิโรจน์ กราบอาราธนาครับผม
พระเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู สถาพรศีลคุณ เจ้าคณะอำเภอ บรรพตพิสัยเก่าเลี้ยว และชุมแสงเป็นต้นเป็นพ่อท่านสจ ประมวล และญาติโยมสาธุชนทุกท่าน และท่านสภาวัฒนธรรม อำเภอลาดยาวท่านอาจารย์สุริยะทองเพชร ญาติโยมทุกท่านวันนี้ เราท่านทั้งหลายโยมปลัด อาวุโสอำเภอลาดยาว ท่านปลัดเอกลักษณ์ จังหวัดพรหม ปลัดอาวุโสฝ่ายปกครองของอำเภอลาดยาวเป็นต้น และญาติโยม ของวัดพรหมเขต ทุกคนทุกท่านด้วย ได้มาพร้อมใจกัน แสดงความยินดีมุทิตาสักการะ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริญญาสุนทร รองเจ้าวาดวัดพรหมเขต ในฐานะที่หลวงพ่อนั้นได้รับการ แต่งตั้งเป็นรองเจ้าอำเภอลาดยาว วันนี้ เพราะฉะนั้นวัดพรหมเขตของเรา แรกเริ่มเดิมที ก็มีตำแหน่งเจ้าวาด หลวงพ่อท่านเป็นตำแหน่งเจ้าวาด วัดพรหมเขตแล้วก็เป็นคณะตำบลหมายเลขตามนี้ ท่านได้รับการแต่งตั้ง เลื่อนตำแหน่งจากเจ้าคณะตำบลเป็นรองคณะอำเภอได้ร่วมกันปฏิบัติงานของคณะสงฆ์ ที่ เราได้ปฏิบัติร่วมกันมา หลวงพ่อพระครูปริญญาสุนทร ก่อนที่จะปฏิบัติงานอะไรสืบต่อไปมาร่วมรับรู้รับทราบแสดงความยินดีพร้อมกันโดยเฉพาะคณะสงฆ์อำเภอลาดยาว เมื่อก่อนหลวงพ่อเป็นตำแหน่งเจ้าคณะตำบล ก็ ที่อดีตเจ้าวาดทุกรูป ที่ได้สร้าง ถาวรวัตถุภายในวัดพรหมเขตของศาสนพิธี หรือญาติโยมในส่วนของบ้านเมือง บางครั้งบางโอกาสก็มาใช้ เพราะฉะนั้น
ที่ไหนอย่างไร ก็อย่าลืม ถ้าได้เป็นเจ้าอาวาสก็ดีเป็นคณะตำบลก็ดีเป็นของวัดเนี่ย ก็จะต้องทำบุญทำกุศล อุทิศถวายแก่ดวงวิญญาณของท่าน แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ร่วมกันสร้างวัดพรหมเขตมา จะได้รับบุญรับกุศลใน กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักท่านกล่าวอย่างนั้น อันนี้เป็นหลักประเพณีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญู เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นคนไทยเป็นชาวพุทธ สิ่งที่จะต้องกตัญญูก็คือคน ความดี สถานที่และ คนก็คือ เริ่มมาตั้งแต่ บิดามารดาของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วก็ พระพุทธเจ้าของเราและสุดท้ายพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นบุคคลที่เราคือความดีวันนี้หลวงพ่อของเราพระครูวิริยาสุนทร ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าคณะผู้ปกครอง ซึ่งมีหลวงพ่อของเราเป็นรองเจ้าคณะอำเภอลาดยาว เพราะฉะนั้น คุณงามความดีเหล่านี้เป็นบุญเป็นกุศลติดตัวของหลวงพ่อของเรา จึงได้รับความไว้วางใจมีบุญหนุนนำว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เป็นพระมหาเถระ ตั้งแต่ประธานสงฆ์หัวหน้า ก็คือหลวงพ่อ เจ้าวาดวัดปราสาท